อ่ะ Everest สามจุดสอง นะครับ ครับผม
ออกตัวมาได้แล้วนะโอเค
ครับผม
ตัวเนี้ย
เกียร์ต่อนุ่มๆเนียนๆเลยครับ
เกียร์เนียนเดียว
ครับผม
อืม
มีพี่รอบนี้ลองทางไกลได้แล้วนะ แต่ผมขอถนนสว่างๆหน่อย
ต้องขึ้นทางด่วนแล้วล่ะ
<laughs> ครับผม
ขึ้นทางด่วนไหม
อ่ะอันนี้ลองพี่ลองดูก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แล้วแต่พี่เลย
แต่ว่าพี่ไม่ซีเรียสนะ
อ่ะผม
คือทางไกลอ่ะแต่ว่าพี่เอาขอต้นก่อน
อ่ะ
เพราะว่าเราเข้าเมืองบ่อย
ครับผม
อ่าพี่ขอต้นต้นก่อน
เพราะปลายตอนคลิกดงคลิกดาวอะไรรอบเมื่อกี้ที่ออกมาลองกันก่อนจูนคันเร่งเพิ่มเนาะ
อ่า อันนั้นโอเคละ
อ่าโอเคละ
อ่า คือขอเรื่องเกียร์เนียนก่อนเลยตอนเนี้ยโอเค
ครับผม
เกียร์เกียร์ต่อโอเค
ครับ แล้วก็อันนี้จะคันเร่งไวจัดๆเลยครับ
ไวมากบอกเลยผู้หญิงขับยากมาก
<laughs> ครับผม แต่ไม่กระเด้า
ใช่
ครับผม
เนี่ย อ่าเนียนมากเลยนะ
ครับผม
เนี่ยมา
มีมีแค่รอบที่ร่วงลงมาปุ๊บ
ใช่แต่ว่าสองมาสามเนี่ยนิดนึง
แต่เกียร์ต่อ ครับผมแต่ก็คือถ้าเทียบกับของเดิมแล้วมันลากน้อยลงกว่าเดิมแบบพอสมควรเลยถ้าเทียบกับของโรงงานนะครับ
ใช่ อ่า
อ่าครับผมมันจะเป็นรอยต่ออยู่นิดนึงครับสองสองต่อสามจะมีนิดเดียว
เสียดายมันกลางคืนนะถ้ากลางวันเนี่ยเรากล้าใส่เลยอะ
ใช่ครับ เออมันมองไม่เห็นจริง
แต่ตอนนี้ มันมองไม่เห็นไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะนะอย่างเงี้ย
<laughs> มองไม่เห็นจริงๆครับอันตรายอันตราย
เออ แล้วไฟมันกวนตาเราเราถนนเส้นไม่มีด้วย
ไฟกวนตาเพราะว่ามีไฟไฟลอยไม่มีด้วย <laughs> มืดอีกอันตรายเหมือนกันครับ
อืม ใช่ เนี่ยรอยต่อเนี่ยน่ากลัวเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย เมื่อกี้ที่ผมมาลองรอบแรกเลยก่อนเขียนไฟล์อ่ะโหผมใจใจแป้วเหมือนกันนะ
เออ เอาง่ายๆนะอย่างยูเทิร์นเนี่ยเราเราลองเลยว่าขึ้นขึ้นเลยไหมคืออย่างเส้นสีลมเนี่ยเราต้องออกออกเลยไง
ครับผม อ่า
อ่า
ก็ก็คือแบบวัดดวงออกกันน่ะ
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีใคร
คือถ้าคุณรอชนแน่นอนอ่ะ
ไม่มีใครให้ทางกันน่ะเออครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูก็ได้ครับสถานการณ์นั้น
อ่า อืม
ออกจากซอยอะโหถ้าเส้นสูงวิทเส้นสีลมออกจากซอยโคตรยากยากมาก
ใช่ แล้วซอยแคบด้วย
โอ้แล้วปากซอยแม่งแท็กซี่ชอบจอดรออะแล้วไม่ให้ทาง
อ่า สำคัญคือมอไซค์เลย
ใช่ครับผมอันเนี้ยจะเจอแบบปัญหาเยอะมากเพราะว่ามันเติมแล้วมันรอ
อ๋อ อ่ะ นี่เลยนะ
ครับผม
โอเคอย่างเงี้ย รอเอียดเลย อ่าโอเคเลยอย่างเงี้ยพี่โอเคเลย
ครับผม
อ่า ถ้าออกตัวงี้นะแต่ว่าอันนี้คือรอยต่อระหว่างเราไม่ได้จอดไง
ครับ อ่ามันก็จะอยู่ที่เกียร์สอง
เราเข้ามาเลยอ่า
ครับผม
อันนี้โอเค แต่นี้เดี๋ยวลอง ลองเข้าแบบ ชะลอนะชะลอแบบเกือบหยุดเลย
อ่า ไหลๆ ครับผมได้ครับลองดูครับ
อืม เอาเข้าในซอยเราดีกว่า
ในซอยมันจะแคบไปปะ
แคบไปไหม
ไม่เอาตรงแถวๆนี้ก็ได้เออยูเทิร์นดีกว่าครับพี่
ยูเทิร์นแล้วกันนะ อืม
ครับผม
อ่ารอบมาตัวเนี้ยถ้าสองมานะ
โอ้ไปเลยยาว
โอ้เกียร์เนียนมากอันนี้อันนี้ happy เลย โอ้โหแต่มองไม่เห็นเลยนะเสียวเหมือนกันนะนะ
น่ากลัว
เสียวอ่ะมันมืด
ใช่ครับมันมืดเกินไปครับ
เออเฮ้ยแต่เกียร์พี่ happy เลย
ครับผม
happy
เนียนเลยอะ
เนียนเนียนอันนี้อันนี้เนียน
เนียนเนียนกริบเลยบางจังหวะคือไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกียร์ต่อไปแล้ว
คือจะไม่รู้ก็คือสี่ห้าหกเลยตอนเนี้ยอ่า
ครับผม สองสามก็คือจะรู้อยู่นิดนึง
สองอ่ามันก็
แต่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่หนึ่งหายไปเลยนะ
ใช่ครับ
หนึ่งหายไปเลย
มันจะไม่มันจะแบบไม่รู้จริงๆอ่ะหนึ่งต่อสองอ่ะ
อ่าอย่าพี่ชะลอตรงนี้เลย
อืม ครับผม
ชะลอแล้วออกตัวเลย
ไหลๆให้มันลงมาสักความเร็วสักยี่สิบเนาะ
อันนี้คือพี่ปล่อยเลยนะพี่คืนคันเร่งเลยนะ
ครับผมเอาเลยลองเลย
เนี่ยจังหวะเนี้ยเดี๋ยวคอยดูนะ
มันต้องแย่งออกอ่ะยูเทิร์นอ่ะ
อ่า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ได้ไม่พ้น
อันตรายเกินอันตรายเกิน
อืม
ดูได้ครับ
อ่าโอเค อ่าหนึ่งมาสองได้นะเมื่อกี้เนี้ย
ครับผมอันนี้มันปลายสามแล้วพี่สาม
แต่แต่สามแต่สามนี่ วืดหน่อยนะ
มันสองต่อสามทุนเดิมมันมันมันลากแบบ
เออ
ลากแบบ มันต้องความเร็วสูงอ่ะความเร็วแบบสูงสูงไปเลยมันถึงจะยอมต่อให้อ่ะถ้าของเดิม
อืม เอาง่ายคือต้องเหยียบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าหนึ่งสองเมื่อกี้เนี่ยคือจอดเลยนะ
นิ่งเลย
นิ่งโอเคจังหวะออกตัวพี่โอเคเลย
ใช่ครับผม แต่สองต่อสามยังมีลากอยู่นิดนึง
สองต่อสามนี่คืออีกนิดนึงนะ
ครับผม
แต่ถามว่ารับได้ไหมรับได้นะ
ครับ
เพราะว่าออกออกมาจากยูเทิร์นแล้วไง
ใช่ครับแล้วมันต่อไปได้เลย
เออ
ครับผม
มัน คือถ้าชีวิตจริงอ่ะมันมันมีรถเบรกข้างหน้าอยู่ละ
อ่ะ
อันเนี้ยเราเข้าใจได้พอเข้าใจได้
ครับผม
อืมแต่ถ้าเป็นแบบทางโล่งอ่ะตอนนี้จะมีปัญหาละรอบ
แล้วเหลือ อืม
แต่ถามว่ารับได้ไหมในระดับที่ว่า
แต่
รถโรงงานนะคือรับได้เลย
ครับผม อืม
เออ
มันมันคนละเรื่องกันไปเลยอ่ะครั่บ
ใช อ่าเมื่อกี้ออกตัวโอเค
ส่งงานครับ